เพิ่งลงจากเวทีนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเพชรพลอยลำเพลิน Official ค่ะ มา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 วันนี้ยังไม่ได้เจออีลาเลยนะคะอุ้ยวันนี้ชุดสวยมาก เห็นแล้วเมื่อกี้ พอดีร้องเพลงน้องเพชรพลอยร้องเพลงพ่อน้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่
บ้านข้าวเหนียวก็ขายดีแท้เจ็บตัง
สวยมาก จ้าเอ ฝากไว้ด้วยนะคะอุ๋งอิงสตอรี่นะคะเหลืออีก 2 วันเนาะ
อีก 2 มือด้วยค่ะพี่น้อง
ตอนนี้เข้ากลุ่มยังทันนะคะสวัสดีค่ะ
เข้ากลุ่มได้เลยนะ หรือว่าผู้ใดสิซื้อเป็นมือ
เพราะใส่สั้นแล้วได้มันนี่พี่พ่อ
ว่าทำไมใส่โป๊ะ
น้องบอกว่าใส่สั้นก็เลยใส่กางเกงแต่ว่าตรงนี้บ่ได้ปิดนะคะน้องก็เลยว่าโปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวข้างหลังใส่ก็อก ชุดนี้น่ารักมากเลย ห้ามใส่โป๊ เดี๋ยวให้น้อง น้องขึ้นฉากไหมคะ เดี๋ยวให้ล่ะ เปลี่ยนชุดนะคะ มันกลับกล้องเราถ่ายเลยบ่ได้ดอกอันนี้ เดี๋ยวให้น้องเปลี่ยนชุดนะคะ
วันนี้เราจะนั่งแพ้ไปแต่ง
ขึ้นฉากไหน
ฉากสอง
ฉากแรก หาเจอแล้วแต่ว่าพอท่านได้ส่งให้ พอดี
ส่งให้นะเด้อ
เขาที่เป็นสาว ตาสองชั้นแล้วเด้น้อง <laughs> แล้วตอนนี้ทำไมก็สองชั้นเด้แต่ว่า
ติด
ติดเอาเนี่ย
ตัวนี้ตาบวมมาเนี่ยเพราะว่ามันแพ้เก้าบางมือเก้ามันห่อนแหม
แต่ว่าคันบ่ติดมันเป็นยังไงตาถ้าไม่ติด
ตีบ
ก็ตาชั้นเดียวใช่ไหม
มันติดขนตาไม่ได้มันแทงตา
ก็เป็นตาตีชั้นเดียวปกติใช่ไหม
มันลบในไหม
เฮ็ด ทำเลย
มันมีอยู่แต่ว่ามันชั้นเล็กแล้วก็มันหลบในมันก็เลยแบบเวลาติดขนตาแล้วมันแทง บางทีเป็นแผลแหมมันเจ็บ
แล้วมันเท่ากันไหมหมายถึงว่าชั้นตาเท่ากันใช่ไหม
เท่ากัน
เดี๋ยวหมอเขากัดสี ประเมินนั่นแหละ นี่น้องเฟียก็จะเป็น สาวตาสองชั้นแล้วแต่ว่าถ้าทำมาแล้วน่ะ
แต่ว่ามัน ก็จะคงความไวเหมือนเดิมเพราะว่าน้องนุกกับเฮ็ดเด้แต่ว่าตากับมวยคือเก่าเดี๋ยวความถือหนามันมวยอยู่แล้ว
ใช่ แต่ว่าตาเรามันจะไม่ดุแล้วมันก็จะหวานขึ้น
แม่มันก็จะบัน
มันจะหวานขึ้นเวลาแต่งหน้ามันก็จะชัดขึ้น
แอน ไปทางไหนต่อปวดขามันเนี่ยปวดหัวคือสิไปตังหมอนดอก ปวดหัวสองมือละกินยาพารา
ไปต่างประท่านเพราะว่ากันขึ้นฉากแรกอะ
แม่นอยู่ดอก
ลองลงมาแล้วมันขึ้นฉากแรกกระต่างประท่านคือกัน
มันเจ็บหัวแห้งเลยเป็นสีเจ็บเจ็บหัวเป็นปวดหัวจะเลยกินยาพาราไปสองเม็ดแล้ว
พี่ตาสวัสดีค่ะ เห็นปะปุ๊
โอ้ฟื้นแล้ว
ปืนแล้วปืนแล้วเมื่อคืนแล้วอันหนาหานจวดจาดฟาดบึ้ม
ฟื้นแล้ว เออเข้ามาแต่เด็กมีไปแตะโปไว้ แหลกเงินต้นไห้
พอท่านได้อยู่ได้นี่
มาทางไหนเงิน ช่วงไหนบอย้อนหลัง
ใส่หนีบ่เนาะ ใส่หนีบ่เนาะคือว่าแปะโบโบไว้
นี่น้องครับบอกไม่ได้แบบ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ จะรอส่งอีหลากลับบ้านนะคะ แต่ว่าน้องใบพลอยจะขอฝากกองไว้กับแอดมินเพราะว่าน้องใบพลอยจะไปแต่งตัวขึ้นฉากแรกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะฝากกล่องไว้กับแอดมินเด้อจ้ะ
พัดลมผู้ใด
ไปนอนด้วยกันนี่แหละ มีห้องว่างเหรอ
งานจะมีป่ะ แถวงานจะมีเหรอ แถวงานมันจะมีเหรอ
ของหมดยัง
ไปแล้วค่ะพ่อ
ถึงบอกคงไม่มีโอกาสไปเที่ยวหรอก
อ้าว
ต้องรออีกประมาณ 5 ปียกคงไม่ได้ไปหาพ่อ
น้ำตาแตกจากเลยพี่น้องครับอยู่ในกลุ่มปิด ฝากพี่น้องขอบกลุ่มครับยังทัน วันละ129 บาทครับมีเหลือวันที่11กับ12เหลือพี่น้องเหมา3 มื้อกับเบิ้งย้อนหลังได้นะครับ น้ำตาไหลเลยเป็นไงพี่เข้าไปดูข้างหน้า เนาะ ทั้งดีใจปลื้มใจน้ำตาแห่งความ ปลื้มปิติยินดี ครับ เอาพี่น้องเข้าไปเบิ้งเอานะครับ
ก็ ไม่ได้กลับบ้าน นครนายก
จ้าพ่อ
บาย
จ้าพ่อกันไหมนะจ้า
พ่อว่าจะตามไปด้วยนะ
ใช่ก่อน
ว่าจะตามไปกับพ่อตามว่าพรุ่งนี้พ่อจะไปดู
อ๋อพ่อไปประชุมเหรอ
แล้ว พ่อจะไป ทำธุระให้เขาด้วย
ตาตั้งเนี่ยตาตั้งเข้าแล้วสิ
ไม่เคยได้ดู พ่อไม่เคยดูไอ้หมอลำนะ ครั้งแรกเลยนะ
ต้นน้ำมันต้องจบแล้วสิ
ออกมาจากนครนายก 10 โมงเช้า
ขอบคุณค่ะ มาพ่อชิตาอย่ามาว่าพ่อสิไปอยู่อันนามิกแม่นบ่กินเหล้าบ่
<laughs>
โดนดุแล้ว
เป็นไงครับ
เอาไว้ยังไง
โดนตลอด
ส่งซิกแล้ว
แล้วก็พอแล้ว กินกลางบอก
ฮอดบ้านบ่ครับ
บ่ฮอดแล้ว
ฮอดไส
เอาจะไปใส่เนี่ย
ผมสิไปลงแยกไอ้นั่นแล้วผมสิกลับบ้าน
โอเค
ผมเจอกันกับ 16 แล้วต่อไป
โอเค
ครับผม
ออกได้อยู่ดอก
ฮะ
ออกได้อยู่
ออกได้
ถ้าขวางมีแต่พวกเดียวกันนั่นแหละ
อะไรก็
กันขวางกันมีแต่ซุ้มเดียวกันนี่แหละ เอารถปิกอัพนำไปก่อนก็ได้
แล้วมันนำคนนั่นแหละ
เอารถปิกอัพเบิกไปก่อนก็ได้
เอาไปเอาน้ำก่อน
รถห้องน้ำไปแล้ว
ไปดูเดี๋ยวพ่อต้องกลับไปไหว้ปู่ย่าตายายก่อนทีหลัง น่าจะได้เจอกัน 15 อยู่กันทรลักษ์ แล้วก็ไปที่นี่
นั่นนั่นนั่นพ่อชิแม่พ่อชิตาที่ไปกินเบียร์ พ่อรายงานเลยนะพ่อฉันพ่อชิตากินเหล้ากินเบียร์ มาเมื่อไหร่บัดนี้
ไปขับรถดีๆ
ไม่หน่อยใส่มือ ใส่เลย ของแกง